สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอล เมสซี่พาไมอามี่คว้าแชมป์แรกของสโมสรลีโอเนล เมสซี่กองหน้าตัวเก่งของอินเตอร์ไมอามี่พาทีมคว้าแชมป์แรกของสโมสรหลังจากที่ดวลเอาชนะเนชวิลล์ในฟุตบอล เอ็ม แอล เอส ลีกคัพรอบชิงชนะเลิศ เกมที่ จี โอ ดิสปาร์ค เมสซี่ยิงประตูสุดสวยให้ไมอามี่ขึ้นนำก่อนในนาทีที่ ยี่สิบสาม แต่มาโดนฟาบิสปิโก้ตีเสมอให้กับเนชวิลล์ในนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด ทำให้จบเกมเสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง ต้องตัดสินด้วยการดวลจุดโทษ และเป็นอินเตอร์ไมอามี่ที่เอาชนะไปได้ สิบต่อเก้า นะครับ หลังจากจบเกมเซคิโอ บุสเกตมิดฟิลด์มากประสบการณ์กล่าวว่า ผมคิดว่าเรากระจายประสบการณ์สู่ทีมนี้ ทุกคนสมควรได้รับเครดิตสำหรับการคว้าแชมป์ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเรามีผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกคือลิโอเนล เมสซี่ สำหรับเกมถัดไปอินเตอร์ไมอามี่จะลงเล่นในเกม ยู เอส Open Cup เจอกับชินชิเนติ ช่วงเช้าวันพฤหัสบดีตามเวลาในประเทศไทยนะครับ เมสซี่ก็เป็นเดอะแบกพาอินเตอร์ไมอามี่คว้าแชมป์นะครับ